สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย จะพาปลูกกระเทียมด้วยกระถางลอยฟ้านะคะ มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ อุปกรณ์มีกระถางนะคะที่เราทำไว้แล้ว มีเชือกโยงจากบนลงล่างให้ดูดน้ำด้วยนะคะ ใส่ดินไป3ส่วนนะคะ เตรียมทรายไว้โรยหน้า แล้วก็กระเทียม ปอกเรียบร้อยให้เหลือแต่เปลือกชั้นในนะคะ แล้วก็ตัดหัว แล้วก็ตัดรากให้เรียบร้อยนะคะ แต่งให้เรียบร้อยจะได้ไม่ขึ้นรานะคะ ถ้าเก็บเปลือกไว้เยอะจะขึ้นรา ปลายรากก็เหลานิดหน่อยนะคะ อันนี้นะคะ ตัดหัวเพื่อให้งอกง่าย รากก็แต่งรากเก่าออกนะคะ จะได้งอกง่ายนะคะ เริ่มเลยค่ะ นำทรายมาโรยข้างบนนะคะ1ส่วน เพื่อให้ ไม่เน่าง่ายนะคะ เพราะว่าหอมและกระเทียมนี่จะเน่าง่ายเวลาปลูกหน้าฝนนะคะ ฤดูฝนนี่จะเน่าง่าย เอาทรายรองเพื่อ รากจะได้ไม่เน่าง่ายนะคะ จนกว่า รากแข็งแรงและชัยลง
ดินชั้นล่างนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ3กระถางนะคะ ทราย1ส่วนดิน3-4ส่วนนะคะ ปรับหน้าทรายให้เสมอกันนะคะ หลังจากนั้นก็
นำ กลีบของกระเทียมที่ แต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาส่วน ตรงรากจิ้มลงไปนะคะ เราจะใส่ กระถางละ 6 อันนะคะ
3 4 5 6ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ3กระถาง 3 สี่ ห้า หก เหลืออีกหนึ่งกระถางนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกอัน หล่นไปข้างล่างนะคะ หก
ร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำ ไปห้อย ที่ ริมกำแพงนะคะ ลองดูว่าสวยงามไหม ไม่ต้องรดน้ำนี่นะคะ นำไปห้อยนะคะ ที่กำแพง นี่นะคะ เดี๋ยวคอยดูตอนมันโตเลยนะคะ